สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมบอนสีช่องของป้านันนะคะ วันนี้เป็นเช้าวันที่ 31 สิงหาคม 2566 นะคะ ป้านันก็จะมาแบ่งปันบอนสีสวยๆให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะคะ นี่เลยท่านผู้ชม อันนี้เขาใหญ่ขนาดยังไม่เต็มที่นะ แต่ว่าเป็นไม้แยกหน่อป้านันเขาก็เลยกลายเป็นว่ากัดสีไว นี่ไม้แยกหน่อป้านัน เดี๋ยวอันนี้ป้านันก็แยกอีกเนี่ยดูสิ อันนี้เป็นนั่นแม่จอมป้านันได้ผ่าไปแล้วเนี่ยไม้แยกหน่อเขาจะโตไวท่านผู้ชม ดูนะ ป้านันแยกหน่อมาแล้วหน่อเขาก็ ขนาดใบเดียวหน่อเขาก็ยังออกหน่อมาอีก เดี๋ยวป้านันก็จะแยกแบ่งปันเพื่อนๆนะคะ เนี่ยเอกราชสวยป้านันว่าสวยมากเลย ไม่รู้ใครชอบเหมือนป้านันหรือเปล่าป้านันชอบนะคะเนี่ยสวย ป้านันว่าเขาสวย ถ้าใครชอบก็ทักมานะป้านันแบ่งให้แค่กระถางละ100 บาทนะคะ นี่ถ้าใครจะเอาก็นี่อีกต้นหนึ่งเดี๋ยวป้านันแยกให้เลยนี่100 เดียวสวยๆนะคะ ป้านันได้มาแบ่งปันบอนสีสวยๆแล้วก็เนี่ยบอนนอกตู้ป้านันนะคะ นี่คือพอตอนเล็กๆป้านันก็ใส่ตู้ พอน้องโตได้ประมาณนึงป้านันก็จะเอาตู้ออกแล้วก็จะให้อยู่แบบธรรมชาติเขาก็จะแข็งแรงเลยท่านผู้ชม นี่คือสวยๆกันทุกต้นเลยนะ อยู่นอกตู้เลยนะคะป้านันก็จะอย่างนี้เลย นี่ดูสวยๆแข็งๆกันเลยนะคะ ท่านผู้ชม อันนี้ ป้านันก็จะผ่าทำจำนวนนะคะ นี่ทับทิมบูรพา นี่ อันนี้จะเป็นผีเสื้อสมุทรท่านผู้ชมป้านันก็มีนะคะ ผีเสื้อสมุทรนะคะ อันนี้จะเป็นทรัพย์ เจริญ ป้านันก็คอยสับสนเรื่องชื่ออยู่เรื่อย ดูเขาสวยนะท่านผู้ชม เขาชอบสวยมากเลย แข็งแรงมากเลย อันนี้จะเป็นใบของ ป้านันลืมชื่ออีกแล้วจะเป็น ชมพูพญา นี่สีหวานๆเลย อันนี้จะเป็นมณีทอง อันนี้ป้านันผ่าไปแล้ว ดูป้านันเอาจอมเขามารวมกันท่านผู้ชม เอาจอมมารวมกัน ดู เขาเพิ่งฟื้นมานะเนี่ยท่านผู้ชมป้านันผ่าหัวเข้าไปแล้วนะ แต่คราวนี้เหลือ อย่างละนั่นละนั่นป้านันก็นึกว่าเขาจะไม่ฟื้นป้านันเอามารวมกัน อันนี้เป็นสีเทพารักษ์ นะ มารวมกันเลยสวยไปเลยท่านผู้ชม ดูใบซ้อนกัน สวยไปเลย ต้นนี้ดูนะคะท่านผู้ชมป้านันมีปล่อยเด้อน้องๆเขามีปล่อย อันนี้จะเป็นแม่จอมเขาดูนะ นางวารีนะคะ ท่านผู้ชมดูเขากัดสีออกมานะ จะออกมีสีชมพูมา ตอนที่ว่าเขายังไม่กัดสีเขาก็จะประมาณนี้ท่านผู้ชม อันนี้พอเขากัดมานี่สวยเลยนะคะ ท่านผู้ชม อันนี้จะเป็นธัญมณีป้านันก็มีจำนวนปล่อยนะคะ นี่ดูนะสวย มีใครชอบอย่างป้านันมั่ง ต้นนี้ป้านันลืมชื่อท่านผู้ชมเนี่ยเขาก็สวย แต่เขาป้านันมีจำนวนเนอะเดี๋ยววันนี้ป้านันจะปล่อยให้ราคาเบาๆนะคะ แบ่งปันกันไปเลี้ยงเนาะ อันนี้จะเป็นหนุมานเชิญธงหนุมานเชิญธงนะคะ ท่านผู้ชม ใครอยากได้ต้นไหนต้นอะไรนะคะ ที่ป้านันไม่ได้บอกไม่ได้พูดเนาะถ้าเห็นแม่เขาแล้วถ้าอยากได้โทรมาได้เลย เบอร์โทรป้านันก็ 0812810775 นะคะ โทรมาแอดไลน์มาบอกว่าอยากได้ต้นอันนั้นต้นอันนี้บางทีไม่ได้พูดครบเนาะก็ทักมาได้นะ ถามได้นะคะ อันนี้จะเป็นสีของทศกัณฐ์นะคะ อันนี้จะเป็นต้นทศกัณฐ์ที่เขากัดสีสวยท่านผู้ชม ทศกัณฐ์ป้านันก็มีปล่อยนะคะ ทศกัณฐ์ก็มีนี่ ถ้าเขากัดสีแล้วเขาสวยอย่างนี้เลย แต่ต้นที่ป้านันปล่อยก็แค่เขาเริ่มนะ แค่เขาเริ่มกัดนะคะ แต่ถ้าเขากัดเต็มที่อย่างนี้เลยท่านผู้ชม อันนี้เป็นชื่อว่าทุ่งรัตนา อันนี้ทุ่งรัตนานะคะ มีจำนวนให้นะคะ มีจำนวนนะ ต้นละ50 บาท อันนี้ธิดาแม่กรองท่านผู้ชม ต้นเขาจะดูนะ ใบเขาจะออกทรงพุ่มท่านผู้ชม อันนี้ไม่สูงเท่าไหร่ แต่เตี้ยใบใหญ่ ใบใหญ่อลังการ ป้านันก็มีจำนวนให้นะคะ ต้นนี้ก็สวยท่านผู้ชมธัญมณีป้านันต้นนี้ก็สวยดูนะ ดูใบเขาใหญ่มาก ใหญ่มากเลย สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ โตขึ้นสวย อันนี้จะเป็นเรือนหลวง น้องมีชื่อว่าเรือนหลวงนะคะ ท่านผู้ชมป้านันก็มีแบ่งให้อยู่ 2-3 กระถางนะคะ นะ อันนี้รวยล้นฟ้าขนาดอยู่ในร่มนะคะ ท่านผู้ชมขนาดอยู่ในร่มน้องยังสวยขนาดนี้เลย ถ้าได้แดดมั่งจะสวยมากกว่านี้นะคะ อันนี้สวยประมาณนี้เลย ขนาดอยู่ในร่มใต้ต้นไม้นะคะ รวยล้นฟ้าจ้า เพื่อไม่เสียเวลา เดี๋ยวป้านันเริ่มปล่อยกันเลยนะคะ เริ่มปล่อยกันเลย ต้นแรกนี้ป้านันให้อยู่ทศกัณฐ์ทศกัณฐ์นะคะ ทศกัณฐ์เริ่มกัดสีมาแล้วท่านผู้ชมป้านันให้อยู่ที่70 บาทนะคะ ทศกัณฐ์ให้อยู่ที่70 บาท 3 กระถาง200นะคะ ท่านผู้ชมสูงใหญ่แล้วนะคะ สูงใหญ่แล้ว ตอนเล็กๆนี่เขาจะเขียวมากเลยท่านผู้ชม เขียว อันนี้ก็คือเรียกว่าแก่ต้นแล้ว พอแก่ต้นแล้วก็เริ่มกัดสีแล้ว อย่างที่ว่าป้านันให้ดูนะ ถ้ากัดสีเต็มที่เขาจะสีเขียวนี่จะเป็นกระดูกนะคะ กระดูกสีเขียวแล้วก็เม็ดนี่จะเป็นสีชมพูสีขาวเลย ดูนะคะ นี่ที่กัดเต็มที่เขาจะเป็นอย่างนี้เลยนะคะ ถ้ากัดเต็มที่เขาจะเป็นแบบนี้เลย ป้านันปล่อยอยู่ที่ต้นละ70 บาท 3 ต้น200นะคะ ทศกัณฐ์นะคะ ต่อมาพรหมพิมานเอาพรหมพิมานเอาป้านันจะมาแบ่งให้ราคาเบาๆเลยนะคะวันนี้จะมาโละตู้อีกเหมือนกันพรหมพิมานป้านันให้อยู่ที่50 บาทเลย50 บาทเลยนะคะ เหลืออย่างละไม่กี่ต้นนะคะป้านันก็เอามาโละแบ่งปันกันเลย50 บาท มีให้แค่3กระถางนะคะท่านผู้ชมมีให้3กระถางนะคะ พรหมพิมานมีแค่3กระถางกระถางละ50 บาทนะคะ ใครไวใครได้นะคะมีแบ่งให้3กระถาง ต่อไปเมืองใหม่เอาเมืองใหม่ก็ให้50 บาทนะคะเมืองใหม่50 บาท ใครไวใครได้นะคะ อันนี้จะเป็นพระไวพระไวก็50 บาทนะคะพระไวนะ ให้กันเลยจัดกันเลยอ้าวเหลืออย่างละนิดละหน่อยป้านันก็จะมา โละให้เลยอันนี้จะเป็น เท้าหิรันแผงก็ให้50 บาทเลยนะคะวันนี้นะ มีต้นเดียวนะคะเท้าหิรันแผงเหลือต้นเดียวป้านันก็ เห็นสวยๆก็มาแบ่งปันกันเลยโละตู้50 บาทนะคะ ต่อไปเงินแสนเงินแสนกระถางนี้ป้านันให้อยู่ที่70 บาทท่านผู้ชม ใบดกๆฟอร์มสวยๆจาก100ป้านันมีต้นเดียวให้อยู่ที่70 บาทนะคะ ให้อยู่ที่70 บาท ต่อไปนางรากสดนางรากสดแผงเอาป้านันให้50 บาทนะคะไซส์ใหญ่ๆกันเลยนะคะท่านผู้ชม ให้อยู่ที่50 บาทนะคะ มาแบ่งปันกันนะคะมาแบ่งปันกัน อันนี้จะเป็นขุมทองขุมทองป้านันก็ให้อยู่ที่50 บาทเลยขุมทองให้50 บาทเลย ให้50 บาทเลยนะคะมีต้นเดียวนะคะขุมทองมีต้นเดียวนะ อันนี้จะเป็นหยกกำมะหยี่โอ้โหฟอร์มบึ้มๆเลยท่านผู้ชมป้านันขอ70 บาทนะคะหยกกำมะหยี่นะคะ ใครชอบสีเขียวนะคะสีเขียวกระดูกดำก้านดำนะคะหยกกำมะหยี่ให้70 บาทฟอร์มใหญ่นะคะท่านผู้ชม ให้อยู่ที่70 บาท3กระถาง200เลย อันนี้จะเป็น นายทองอินนายอินหรืออะไรนี่แหละป้านันให้อยู่ที่70 บาทนะคะไซส์ใหญ่ๆขนาดนี้ให้อยู่ที่70 บาทนะคะนายอินนะคะ อันนี้สอนรักสอนรักป้านันให้อยู่ที่50 บาทนะคะท่านผู้ชม สอนรักนะคะ เหลืออย่างละต้นสองต้นเนาะไอ้ตะละแม่จันทราตะละแม่จันทราให้50 บาทนะคะตะละแม่จันทรา เหลือไม่มากนะคะตู้นี้เหลือไม่มาก ป้านันก็มาแบ่งปันกัน อันนี้จะเป็น นายทองเหม็นนายทองเหม็นเอาป้านันให้อยู่ที่50 บาทเลยนายทองเหม็นให้อยู่ที่50 บาทเลยนะคะ นายทองเหม็น มีอยู่3กระถางนะคะท่านผู้ชมนายทองเหม็น มี3กระถางเท่านั้นตู้นี้ ให้อยู่50 บาทนะคะ เดี๋ยวเราไป อีกมุมนึง นี่นะคะใครอยากได้ลายทักมาเลยต่อมาปีกนางฟ้าต้นนี้นะคะปีกนางฟ้าต้นนี้ป้านันก็ให้50 บาทนะคะปีกนางฟ้า ต้นนี้กระถางนี้สหัสเดชะท่านผู้ชมสหัสเดชะขาวเหมือนกัน ขาวเหมือนกันจากปีกนางฟ้าใบยาวอันนี้สะโพกใหญ่ใบใหญ่กว่ากัน2ต้นในกระถางให้50 บาทนะคะสหัสเดชะ ใครชอบสีขาวๆนะคะท่านผู้ชมมา เลือกเอาเลย ต่อมาบ่อเงินบ่อเงินนะคะบ่อเงินบ่อเงินป้านันให้อยู่ที่35 บาท3กระถางร้อยนะคะบ่อเงินนะคะ ต้นนี้จะเป็นไก่แก้วตาเสือ50 บาทนะคะท่านผู้ชมไก่แก้วตาเสือ50 บาทนะคะราคาเบาๆจับต้องได้เลย พญาพันวังพญาพันวัง50 บาทจ้า50 บาทนะคะ อยากได้อะไรรีบทักมาเลยนะคะ อันนี้จะเป็นไก่ฮาวายไก่ฮาวาย ป้านันให้อยู่ที่50 บาทนะคะไก่นะคะสะสมไก่นะคะ50 บาทเลยนะคะ เดี๋ยวป้านันพาชมอีกก่อนจะเอาอะไรอ้าว ต้นนี้นะคะต้นนี้อ้าวต้นนี้ป้านันก็ให้ เปรอะขนาดนี้เลยให้50 บาทเลยท่านผู้ชม ใครชอบสายเปรอะด่างๆนะคะ50 บาทกันเลยนะคะ กระถางนี้ใบใหญ่ๆอย่างนี้เลยน้องมีชื่อว่ามณีทองเขาจะใบใหญ่ท่านผู้ชมมณีทองใบใหญ่ๆดูสีนะคะใครชอบสีป้านันให้อยู่ที่70 บาทนะคะไปรวมกับไอ้ที่ว่า70 บาท3กระถาง200ได้เลยนะคะ น้องมีชื่อว่ามณีทองใบใหญ่มากท่านผู้ชม ใบใหญ่มาก ต่อมา มัคควานลังสรรค์ให้50 บาทนะคะมัคควานลังสรรค์นะคะ50 บาทกันเลยนะคะ ต่อมาจอมทัพนะคะ ท่านผู้ชมจอมทัพแข็งแรงแข็งแรงนอกตู้50 บาทจ้า จอมทัพใหญ่ๆแข็งแรงเลย50 บาทกันเลยนะคะ ดูนะคะ แข็งแรงเลี้ยงนอกตู้ ท่านผู้ชมเอาไปเลี้ยงนอกตู้ได้สบายเลยนะคะ50 บาทเท่านั้น มีใครอยากได้เสือพรานไหมท่านผู้ชมเอาสูงกว่าใครเพื่อนเลยนะ สูงกว่าใครเพื่อนเลยเอาป้านันก็ให้50 บาทนะคะ เสือพราน จากป้านันเคยซื้อต้นละ500นะคะ มาทำแม่นะคะ500 1,000เลยนะคะ ออกใหม่ๆอยู่ที่1,000เมื่อ3 ปีที่แล้วนะคะ พอตอน นี้นะคะป้านันมาขาย50 บาท ใครอยากได้ทักมาเลยนะคะ เสือพราน นี่นางวาลีนะคะ ท่านผู้ชมนี่นะเขาเริ่มกัดมาแล้วนะคะ ถ้าเขากัดเต็มที่เขาจะออกสีชมพูนิดๆนะคะ อันนี้เขาก็กำลังเปื่อๆอยู่นะกำลังกัดเปลี่ยนสีอยู่นะคะป้านันให้อยู่ที่50 บาทนะคะ นางวาลีต่อมาผีเสื้อสมุทรนะคะ ผีเสื้อสมุทรยังมีแต่ไม่มากแล้วนะคะ ท่านผู้ชมป้านันให้อยู่ที่50 บาทนะคะ ไม่มากกันแล้วนะ50 บาทนะคะ นางผีเสื้อสมุทรนะคะใครอยากได้รีบทักมานะคะ เหลือไม่มากกันแล้ว ถ้าหมดรุ่นนี้ป้านันก็ต้องผ่ารออีกนานเลย ต้นนี้น้องมีชื่อว่านางพลิ้วนะคะ ท่านผู้ชมดูโหบิดขอดกันเลย นางพลิ้ว นางพลิ้วป้านันก็ให้50 บาทนะคะ นางพลิ้วนะคะ อยู่นอกตู้นะคะ นางพลิ้ว50 บาทจ้าต่อมาไก่ตัวงาม ไก่ตัวงามนะคะ ไก่ตัวงามป้านันขายต้นเดียว30 บาท ถ้า2ต้นป้านันให้ไปเลย50 บาทนะคะ ไก่ตัวงามนะคะ ใครสนใจ บอนสีต้นไหนจดชื่อจดราคาให้ป้านันด้วยนะคะ เพราะป้านันพูดแล้วก็สับสนเองเนาะเดี๋ยวจำราคาไม่ได้ ถ้าใครสนใจต้นไหนต้นอะไรก็โทรมาหาป้านันเลย เบอร์โทร 0812810775 นะคะ ค่าส่งเหมาเหมาอยู่ที่50 บาท ถ้าให้เก็บปลายทางก็เหมาเหมาอยู่ที่70 บาทนะคะ ท่านผู้ชมต้นนี้อีกต้นหนึ่งป้านันหาชื่อไม่เจอแล้วท่านผู้ชมเขายุบไปแล้วเขาหน่อใหม่เขาขึ้นมานะ เป็น2หน่อเลยในกระถางป้านันให้อยู่50 บาทป้านันลืมชื่อแคปภาพได้แคปเลยนะคะ เพราะรู้สึกว่าจะลืมชื่อ หาชื่อไม่เจอหลายกระถางเลยนะคะ แคปภาพได้แคปเลย ต้นนี้น้องมีชื่อว่าจันฉายนะคะ จันฉายป้านันก็ให้อยู่ที่50 บาทนะคะ ท่านผู้ชม ใครอยากได้นะคะ จันฉายต้นนี้น้องมีชื่อว่าหนุมานขัดสมาธิท่านผู้ชมมีใบเดียวนะคะเพิ่งขึ้นมาใบเดียว หนุมานขัดสมาธิ50 บาทต้นนี้น้องมีชื่อว่า สีมรกตนะคะ ท่านผู้ชมสีมรกตนะคะ อันนี้ยังแดงไม่เต็มที่นะคะ แต่เริ่มแดงมาแล้ว แดงเต็มที่เขาจะสวยมากท่านผู้ชมป้านันก็ให้50 บาทนะคะ ความสูงนะคะ นี่มีลูกมาด้วย อุ้ย มีลูกออกมาด้วยนะคะ นี่ลูกก็กัดสีมาละ ลูกก็กัดสีมาละป้านันให้50 บาทนะคะ ความสูงไม้บรรทัดกว่าเลย ป้านันต้องได้ต่อขวดแล้ว นี่นะคะ ให้50 บาทนะคะ ต้นนี้นะคะ เทพอัศราเทพอัศราที่เขาไม่แผงนะคะ ท่านผู้ชมป้านันให้อยู่ที่50 บาทนะคะ เทพอัศราที่ไม่ป้ายนะคะเขาแผงเขียวป้านันให้50 บาท ทรงเขาสวยท่านผู้ชมใครต้องการนะคะ อ้าวอัมพรอัมพรป้านันก็ให้50 บาทนะคะอัมพรสวยๆกันเลย50 บาทกันเลยจ้า นันจะมาขายเป็นชื่อลูกไม้ไปเลยท่านผู้ชม เป็นชื่อลูกไม้ไปเลย ต้นเดียว30 บาท2ต้น50 บาทเลยนะคะเอาให้2ต้น50 บาทนะคะ ใครอยากได้นะคะ นางสวยเนอะท่านผู้ชมนางสวยอยู่นะน่ารักอยู่นะคะ ต้นเดียว30 บาท2ต้น50 บาทนะคะรวมกันได้เนอะรวมกันได้ อันไหนที่ราคาเดียวกันรวมกันได้นะคะ ราคาน่ารักน่ารักม่านางพิมพ์ต้นนี้นะคะ กัดสีสวยๆจาก100ป้านันให้อยู่ที่70 บาทนะคะ มีต้นเดียวนะคะ วันนี้มีต้นเดียวม่านนางพิมพ์ป้านันให้อยู่ที่70 บาทนะคะ ต้นนี้น้องมีชื่อว่าธัญมณีที่ป้านันให้ดูนะคะ ที่ออกสีเหลืองๆจุดแดงๆนะคะ พอเขาโตเต็มที่เขาจะสวยมาก ตอนนี้เขากำลังเริ่มกัดสีมาแล้วนะคะ รอใบใหม่ ถ้าใบใหม่มาแล้วเขาจะสวยเลย เขาจะอ่อนสวยเลยนะคะ ตอนนี้ป้านันให้อยู่ที่70 บาทนะคะ อันนี้จะเป็นสหัสเดชะ สหัสเดชะเป็นฟอร์มกอเลยท่านผู้ชมฟอร์มกอเลยป้านันให้อยู่ที่100 บาทอยู่ในกระถาง 5.5 นะคะ ท่านผู้ชม 5.5 นะคะ เขากำลังขึ้นมาใหม่นะคะกำลังขึ้นมาใหม่เป็นฟอร์มกอเลยให้70 บาทนะคะ สหัสเดชะนะคะ ต้นนี้น้องมีชื่อว่ามณีแดง มณีแดงป้านันให้อยู่50 บาทนะคะ ท่านผู้ชมกระถางนี้นะคะแคปภาพได้แคปนะคะ ถ้าแคปไม่ได้ก็บอกชื่อเลยนะคะ โทรมาเบอร์ป้านันเลย 0812810775 นะคะ โทรมากันได้นะคะ วันนี้ก็ ป้านันก็จะ พอประมาณนี้ก่อนเนาะถ้าต้นไหนที่ป้านันไม่ได้บอกไม่ได้พูดนะคะ ถามมาได้เลยนี่นะคะป้านันเลี้ยงแบบนอกตู้อย่างนี้เลยนะคะ วางกันเป็นแปลงอย่างนี้เลย พอเขาใหญ่แข็งแรงแล้วป้านันเอาตู้ออกเลยปล่อยให้เขาเป็นธรรมชาติเลยนะคะ รับธรรมชาติกันเลย ก็ป้านันก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งไว้นะคะ เพื่อเวลาป้านันทำคลิปใหม่ๆก็จะได้รู้ไวๆนะคะป้านันก็ขอสวัสดีจ้าสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีจ้า